สวัสดีครับ กระผม Dream จากช่อง AI The Dreamer วันนี้เราจะมาเปิดเผย หก อาชีพที่ใช้ AI สร้างรายได้แบบปัง ๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าคุณจะเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ หรืออยากหารายได้เสริม ถ้าคุณใช้ YouTube Shorts TikTok หรือ Reels อาชีพเหล่านี้จะช่วยคุณสร้างเนื้อหาไวรัลและสร้างรายได้จากโฆษณาหรือค่าคอมมิชชั่น ไปดูกันเลยว่า แต่อาชีพมีอะไรบ้าง และเริ่มทำอย่างไร อาชีพแรกคือการ์ตูนครีเอเตอร์ คุณสามารถใช้ AI สร้างการ์ตูนหรือแอนิเมชันสั้นๆ แบบไม่ต้องวาดเอง เครื่องมือแนะนำ Pika Lab สำหรับสร้างวิดีโอจากข้อความ Leonardo สำหรับออกแบบตัวละคร Pixverse ใช้สำหรับทำภาพเคลื่อนไหว และ Canva สำหรับตัดต่อวิดีโอแบบง่าย วิธีสร้างรายได้ หนึ่ง. ขายเทมเพลตการ์ตูน AI ให้คนอื่น สอง. รับทำวิดีโอโปรโมทแบรนด์ ลงคลิปบน YouTube แล้วรับโฆษณา ตัวอย่างเนื้อหาการ์ตูน AI เล่าเรื่องความรักแบบตลก หรือตัวการ์ตูนสัตว์น่ารัก สร้างใน หนึ่ง นาทีโดยไม่ต้องวาดเอง เคล็ดลับที่ใช้กัน ทำซีรีส์ประจำสัปดาห์ เช่น การ์ตูน AI ทุกวันศุกร์ หรือสร้างตัวการ์ตูนตามกระแสหรือสถานการณ์ อาชีพที่ สอง Horoscope Content Creator ทำนายดวงด้วย AI สร้างคำทำนายดวงแม่นๆสำหรับแต่ละวันหรือสัปดาห์ เครื่องมือแนะนำ Chat G P T หรือ Gemini สำหรับเขียนคำทำนาย Synthesia สำหรับสร้างวิดีโอแบบไม่ต้องอัดหน้า Eleven Labs สำหรับพากย์เสียง AI วิธีสร้างรายได้ หนึ่ง. ขายคอร์สทำนายดวงเพิ่มเติม สอง. รับโฆษณาบน YouTube สาม. โปรโมทผลิตภัณฑ์เสริมดวง ตัวอย่างคอนเทนต์ ดวงรายวัน แม่นกว่าหมอดู AI ทำนายว่าคุณจะเจอรักครั้งใหม่วันนี้ เคล็ดลับไลฟ์สดช่องทาง TikTok ทำคลิปแบบดวงรายเดือนหรือรายสัปดาห์เพื่อเพิ่มยอดวิว อาชีพที่ สาม Music Creator สร้างเพลงด้วย AI สร้างเพลงหรือเสียงประกอบสำหรับคลิปสั้น เหมาะสำหรับคนที่ชอบดนตรี แต่ไม่มีพื้นฐานการแต่งเพลง เครื่องมือที่ใช้ Suno หรือ Soundraw สำหรับสร้างเพลงอัตโนมัติ Adobe Podcast สำหรับตัดต่อเสียง Epidemic Sound สำหรับขายเพลง วิธีสร้างรายได้ อัปโหลดเพลงไปยัง Epidemic Sound เพื่อขาย ทำคลิปรีวิวเครื่องมือสร้างเพลงปักลิงก์ทำในหน้า TikTok หรือขายเพลงผ่านแพลตฟอร์ม Epidemic หรือ Artlist เคล็ดลับเพิ่มเติม ใครที่แต่งเพลงภาษาอังกฤษเก่งๆ แนะนำให้โปรโมทไปที่ชาวต่างชาติ จะได้เงินจากยอดวิวที่สูง ยกตัวอย่างคนที่ทำแชร์ประสบการณ์ สร้างเพลงให้กลุ่มลูกค้าต่างชาติฟัง ยอดวิวใน YouTube การดู สามสิบสาม ครั้ง ยอดเงินที่ได้ ยี่สิบเก้า บาท ถ้าดูเป็นแสนคน จะได้เงินขนาดไหนกัน ลองไปทำดูกัน อาชีพที่ สี่ Virtual Model Product Showcase ออกแบบนางแบบถือสินค้า A บน TikTok หรือทำสินค้าตัวเองลงในฟอร์ม Shopee หรือ Lazada เครื่องมือที่ใช้ Howrone หรือ Synthesia สำหรับสร้างวิดีโอ โปรแกรม DALL-E หรือ Midjourney สำหรับออกแบบลุคนางแบบ TikTok Affiliate Program สำหรับเชื่อมโยง ลิงก์สินค้า วิธีสร้างรายได้ หนึ่ง. ค่าคอมมิชชั่นจาก TikTok Shop ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย สอง. รับทำสปอนเซอร์สินค้า รีวิวสินค้าจากแบรนด์ สาม. ขายเทมเพลต Virtual Model ตามราคาที่เหมาะสม เคล็ดลับเพิ่มเติม สี่ สเต็ป พูดให้กลัว ยั่วให้อยาก ฝากให้คิด ปิดการขาย ใช้ สี่ สเต็ปนี้ช่วยปิดการขายนะครับ ใครที่ทำคลิปรีวิวอยู่ สกินแคร์ อาหารเสริมใช้ได้หมดเลยครับ พูดให้กลัว พูดถึงปัญหา ทำไมถึงต้องใช้สินค้านี้ ข้อที่ สอง ยั่วให้อยากพูดถึงสรรพคุณหรือนวัตกรรม อะไรที่ช่วยแก้ปัญหา ข้อที่ สาม ฝากให้คิด ถ้าไม่ใช้จะเกิดอะไร หรือแง่คิดมุมมอง ข้อที่ สี่ ปิดการขาย บอกโปร และความพิเศษ นี่คือวิธีป้ายยาสินค้า ซึ่งเป็นที่นิยมณปัจจุบันนี้ อาชีพที่ ห้า Power Trend Analyst นักวิเคราะห์เทรนด์ด้วย เอ ไอ อาชีพนี้เกี่ยวข้องกับการใช้ เอ ไอ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล และคาดการณ์เทรนด์บนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น เช่น TikTok YouTube Shorts Instagram Reels โดยใช้ข้อมูลจากโซเชียลมีเดีย เครือข่ายสังคม และแพลตฟอร์มวิดีโอ เพื่อระบุว่าคอนเทนต์แบบไหนกำลังมาแรง หรืออาจกลายเป็นไวรัลในอนาคต นักวิเคราะห์เทรนด์จะแปลงข้อมูลเหล่านี้ให้เป็นไอเดียคอนเทนต์ หรือกลยุทธ์การตลาดที่สามารถนำไปใช้ได้จริง เครื่องมือที่ใช้ Spark Tool วิเคราะห์ผู้ชมและเทรนด์โซเชียลมีเดีย Trendsmap ติดตามแฮชแท็กที่กำลังมาแรง Google Trends ตรวจสอบความนิยมของคำค้นหา Exploding Topics ค้นหาเทรนด์ที่กำลังเติบโต เครื่องมือ เอ ไอ สร้างคอนเทนต์ ChatGPT หรือ Gemini คิดไอเดียคอนเทนต์จากข้อมูลเทรนด์ โปรแกรม Pika Labs หรือ Runway เอ็ม แอล สร้างวิดีโอสั้นจาก Prompt Canva Pro หรือ CapCut ตัดต่อวิดีโอและสร้าง Thumbnail วิธีสร้างรายได้ สร้างช่อง YouTube วิเคราะห์เทรนด์รายสัปดาห์ สอง. ค่าคอมมิชชั่นจาก TikTok Shop สาม. ขายรายงานเทรนด์ สร้างรายงาน พี ดี เอฟ หรือวิดีโอสอนวิเคราะห์เทรนด์ สี่. ให้คำปรึกษาแก่แบรนด์ ช่วยวิเคราะห์เทรนด์และวางกลยุทธ์การตลาด คิดค่าบริการรายเดือนหรือโปรเจกต์ เคล็ดลับเพิ่มเติม ติดตามงาน conference ใหญ่ เช่น TikTok Marketing สอง. ใช้ เอส อี โอ และ Hashtag ให้เหมาะสม สาม. สร้าง Thumbnail สะดุดตา สี่. วิเคราะห์คู่แข่ง ศึกษาว่าช่องคู่แข่งทำอะไรถึงไวรัล บทสรุป อาชีพ AI Trend Analyst เหมาะกับคนที่รักการวิเคราะห์ข้อมูลและติดตามเทรนด์ใหม่ๆ โดยใช้ AI เป็นเครื่องมือหลัก ไม่ว่าคุณจะเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดการเรียนรู้ทักษะนี้ จะช่วยให้คุณสร้างเนื้อหาที่ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมาย และสร้างรายได้แบบยั่งยืน อาชีพที่ หก Voice Cloning and Dubbing Specialist คือผู้เชี่ยวชาญที่ใช้เทคโนโลยี AI สร้างเสียงเลียนแบบ เลียนแบบเสียงของคนดัง เช่น อีลอน มัสก์ ดารา หรือเสียงของคุณเอง พากย์เสียงอัตโนมัติ AI Dubbing แปลงข้อความเป็นเสียงพูดในหลายภาษา หรือสร้างเสียงประกอบวิดีโอ เครื่องมือที่ใช้ Eleven Labs หรือ Resemble AI สำหรับสร้างเสียงโปรแกรมที่ สอง Synthesia สำหรับทำวิดีโอพากย์ วิธีสร้างรายได้ รับทำเสียงพากย์ขายเสียง AI สำหรับเกม ทำคลิปรีวิวเครื่องมือ ตัวอย่างคลิป ตัวอย่างเช่น เสียง AI ของ Elon Musk พูดไทยได้ พากย์หนังด้วยเสียง AI อาชีพ Voice Cloning and Dubbing Specialist เป็นอาชีพที่ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์กับเทคโนโลยี โดยไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานการอัดเสียงหรือพากย์ แค่มีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ก็สามารถเริ่มต้นสร้างรายได้ได้ทันที และนี่ก็คือ หก อาชีพที่ใช้ AI สร้างเป็นรายได้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกเคล็ดลับ AI ที่อัปเดตทุกสัปดาห์ คอมเมนต์ด้านล่างว่า คุณสนใจอาชีพไหนมากที่สุด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ